สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ แอร์เย็นสภาพดีมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ คันนี้สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะเบาะพับได้ด้วยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้ค่ะ ด้านหลังกว้างขนของได้เยอะนะคะ มีแผ่นกั้นกลางด้วยนะ รถบางคันไม่มีแผ่นกั้นกลางนะคะ อันนี้ไปซื้อมา สี่ห้าพัน เลยนะคะ รถบางคันไม่มีนะคะ คันนี้มีพร้อมเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆราคาไม่แพงนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตด้วย ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทพอนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ